มัมมัมมัมนี่เอาตักข้าวกินอ้าม อ้าม อ้ามอ่ะอ่ะตักข้าว ตักกินเลยตักยังไงตักไงอึ๊บ อืม มัม มัมน้องโฟกตักข้าว ตักข้าวกินเองแล้ว มัมมัมมัม มัมมัมมัม อ้าม อ้าม นี่นี่นี่อ่าฮะอ่าอ่านี่นี่นี่ ในช้อนนี่อ่าอ่าอ่าเอา มัมเร็วมัมมัมมัมคนเก่งคนเก่งตบมือ ตบมือเร็ว คนเก่งโอ้เอาเอามัม เอา เอ้ย เก่งจังเลยลูกชาย อืมคนเก่ง คนเก่ง หนึ่งขวบกับอีก สามเดือนสี่เดือน หนึ่งขวบกับอีกสี่เดือน อ้าวเก่งจังเลย เอ๊ะตบมือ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  <laughs> ตบมือเร็ว ตบมือ กินกินกินเออ หกไม่เป็นไร เช็ดได้ให้ลูก เก่งนะตักข้าวกินเอง <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับยังสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ๊ะ เอ๊ะ ฝากน้องโฟกไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ บอกดิ มัมมัมบอกดิ มัมมัม หยิบช้อนหยิบช้อน หยิบช้อนอ่าปอดเอาตักกินเลยมัมมัมเร็ว อ่ะตักข้าวก่อนตักข้าวก่อนลูก ตักข้าวก่อนนะครับ ตักข้าวก่อน ตักเลยนะ ตักข้าวก่อนนะครับตักข้าวตักข้าวอ่ะกินกินกันกินกินแข่งกับพี่นี่เออกินแข่งดิกินแข่งดิกินดิเร็ว อ้าวนี่นี่ตักข้าวเข้าปากนี้ อ้ามอืมอ่ะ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  อ่ะหนูนี่ตักข้าวเดี๋ยวพ่อตักให้ อ้าวอ้าวตักเลยตักเลยนั่นแหละ อืม อืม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  มัม เห็นเปล่า เอ้ย ตักดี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 ตักข้าวก่อนมัมมัมก่อน โฟกมัมมัมก่อนเร็ว สิ อ่ะเอาลองตักข้าวตักข้าวให้พ่อดูดิ พอแล้วพอแล้วตักข้าวให้พ่อดูก่อนตักข้าว มัม มัม อืมคนเก่ง อืมเออ ตักข้าวครับอ่าอ่าอ่า อืมอืมพอเดี๋ยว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  ดูพี่ดูดินี่ใครวะ นะ จ๊ะเอ๋ ปิกาบู อ้าว หยิบเลยกินเลย มามาเร็ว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 เดี๋ยวนี่แย่งนะนี่ใครวะ เขามีแย่งนะครับ มีแย่งนะครับ ยำยำยำ ยำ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  อ่ามัมมัมเลย อ่ะ bye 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 ก่อนพอแล้ว bye bye สวัสดีครับ อืม ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้ม <laughs> คนเก่งของพ่อเนี่ย อืมคนเก่งไอ้ตบมือมองกล้องเลย คนเก่งของพ่อ